สำหรับวันนี้ก็จะเป็นไลฟ์ที่เครื่องนี้เป็นเครื่องส่งท้ายเรียกได้ว่าเป็น 4070 Ti นำทีมแล้วกัน นี่คือ PNY RTX 4070 Ti ตรงนี้ แล้ว CPU จะเป็น i5 12400F ครับได้รับแล้ว6 core 2 thread ก็ยังคงแรงอยู่ เครื่องนี้จบไปที่ 47K 47,490 ฮะ มันจะแรงขนาดไหนกันเชียวฮะแล้วเกมแรกที่มา test ดูฮะก็คือในส่วนของ Warzone 2.0 ครับ เป็น 4K อยู่แล้วเนาะ Extreme อยู่แล้ว โอ้โห 133 เฟรมแบบนี้ใครเล่นด้วยฮะ การ์ดจอ 96 ครับ 97 ครับ แรมกิน 12 frame rate เป็น 100 110 เฟรมนั้นจบเลยนะ โอ้โห แล้วไปกันต่อกันที่ Hogwarts Legacy ครับท่านผู้ชมครับ 4K ครับ และ DLSS แนะนำให้เปิด balance ครับ Ultra ครับ Ray Tracing แล้วเปิดเป็น on หรือเปล่าฮะ 50 60 เฟรมครับ 50 60 เฟรมนี่คุณสามารถที่จะเล่นได้เลยนะครับ นี่คือแบบว่า Hogsmeade ฮะ ถ้าอย่างนี้มันได้แล้วเขาอย่างอื่นก็จะไม่ได้เหรอฮะ อ่ะ frame rate ก็จะอยู่ระดับเทือกนี้ โอ้โห แล้วพอมาเล่นจริงๆแล้วคุณเสือครับ แม่ 75 เฟรม โอ้โห ดูดิ ภาพนี้เป็นสวยงามเหลือเกินนะครับ นี่คือคำว่า Ray Tracing นะโอ้เหลือจัดเลยครับดังนั้นนี่คือแบบสุดแล้วของ Hogwarts Legacy มาสวยได้แค่นี้ครับสวยก็ได้ก็เมียวครับ แม่ ต่อไปครับ Cyberpunk 2077 ครับ 4K ตอนนี้ Texture ปรับ High ครับ ที่เหลือ High หมด โอ้โห แล้ว Ray Tracing นี่ไปแกะเอาเปิดหมดเลยไง โอ้โห แล้ว 75 เฟรมนะคุณเสือนะ อุ้ย มันไม่ใช่มันเล่นได้ มันเล่นได้เลยดีกว่าครับ สังเกตดูว่า 73 เฟรมตอนนี้ครับ โอ้โห 9%นะ แรมการ์ดจะโอ้โห ถนนมีต้องกว้างนะมาติดแหงกันตรงนี้ครับ ไม่งงเหมือนกันนะคุณเสือ ออกมาก่อน โอ้โห เราคิดดูแล้วกันนะเอาเราไปกันต่อครับที่ Red Dead Redemption 2 จะเป็นยังไงฮะ 4K ครับ Texture เป็น Ultra โอ้โห Ultra หมดครับ DLSS Balance ครับ เราวิ่งกันตึมตึมตึมไปแล้วฮะ นี่คือ 4K 91 เฟรม ไอเลี้ยงผาขาดน้ำมาเนี่ยฉันยิงจริงนะ ฉันมีปืนนะฉันมีปืนแต่ฉันไม่มีกระสุนนี่สิแม่ ถ้าเราลด reso ลงเหลือแค่ 2K 2K มาละ นี่ โอ้โห แล้ว 2K ไปดูดิ 133ครับ โอ้ยแบบนี้จะเอาอะไรไปเล่น จะหาอะไรมาเล่นด้วยเนี่ย ไม่เล่นด้วยแล้วนาคนเล่นแบบเนี้ยโอ้ยดูดิฮะ มา ดังนั้นเราไปกันต่อครับที่ Spider-Man นะ จะเป็น 4K ครับ DLSS Balance ครับ กราฟิกตัวนี้เป็น Very High ครับ Ray Tracing เป็น Very High เลย RGB ยันฟ้าคิดดูแล้วกัน เออ 4K Very High แล้ว Ray Tracing เป็น Very High ครับ 100 เฟรม 4K ทุกอย่าง Very High แล้วก็ Ray Tracing Very High DLSS Balance เป็น 100 เฟรมนะที่ 4K ครับ โอ้โห คือ God of War ครับ นี่คือ setting นะครับ แม่ Ultra ครับ 4K นะครับ DLSS Balance ครับ เห็นบ้าดูดิ 4K Ultra ที่ 113 เฟรมคือเขาเรียกว่า test ให้เป็น reference เฉยไม่ใช่ว่าที่ test ได้ดูที่ test เป็นตัวอย่างนะครับ 113 เฟรมตรงนี้ฮะ นี่ไม่ธรรมดาจริงฮะ อุ้ย อ่ะต่อไปครับ Forza Horizon 5จะเป็นยังไงครับคุณเสือครับแล้วนี่คือปรับสุด Extreme นะ 4K ครับ 107 เฟรมครับสำหรับ Forza Horizon 5 ครับเรียกได้ว่า โอ้โห แล้วปรับเหลือกินเหลือใช้เดียวเชียวอะ115 เฟรม 122 เฟรมครับที่ 4K ครับ แรมกิน 10 กิกครับ การ์ดเห็นไหมผมบอกแล้วการ์ดจอ 100% ครับเรา 4K ไปแล้วต่อไปเราไปที่ 2K ครับ 2K ก็ frame rate เยอะขึ้นครับก็เป็น 150 เฟรมก็ต่างกันแค่นี้แล้วก็ความละเอียดก็จะลดลงแล้วก็ภาพก็ไม่สวยขึ้นนั่นเอง 150 เฟรมตอนนี้ครับ146 เฟรมนั้นยังไม่พอนะ นี่คือ 2K นะ Apex Legends ดีกว่าครับ ปรับสุด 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 4K นะ โอ้ยอย่ามาท้าแบบนี้ก็ปากก็บอกค่อยใดหรอกภาษาลาวนะแม่แม่นบอล่ะดีล่ะ สบายดี ดีน้ำดีขึ้นน้ำถ้าเขาดีหลายไอดีไอไอเลี้ยวให้ก็ได้ 160 เฟรมตอนนี้ 160 เฟรมครับ 4K เห็นปะแล้ว CPU จะเป็น i5 12 400F ครับนะครับแล้ว6 Core 2 Thread ก็ยังคงแรงอยู่ แล้วเมนบอร์ดครับเป็น MSI Pro B60 ME ฮะ DDR4 ครับ ชิปเซ็ตเป็น B660 ครับ ตัวกลางครับ ตรงนี้ปุ๊บแรมเหมือนเดิมครับ ตอนนี้ฮะ 16 กิกครับ bus 3,200 เมกะเฮิรตซ์จาก Corsair Vengeance LPX ครับ วันนี้ผมขอนำเสนอการ์ดจอก่อนแล้วกัน การ์ดจอนี่คือ PNY RTX 4070 Ti ตรงนี้ RAM 12 กิก GDDR6X ครับ แล้ว Power Supply ครับ SP Hydro Pro ครับ 800 วัตต์ 80 plus bronze ตรงนี้ประกันตรงนี้ 5 ปีครับแม่ Storage ครับ 500 กิกครับ PNY ฮะ แต่ Read Speed และประทานโทษนะฮะ 4,700 เมกฮะ ตรงนี้ฮะ เคส Montech Air พัน Lite CPU Z ครับ Intel Core i5 12400F ครับ Alder Lake ครับ Max TDP ครับ 65 วัตต์ Socket LGA 1700 ครับ 10 นาโนเมตร Turbo 4.4 6 Core 12 Thread แล้ว Cache นั้น 25 เมก NVIDIA GeForce RTX 4070 Ti จาก PNY ตรงนี้ RAM 12 GB GDDR6X ตรงนี้จาก Micron 192 มิล CUDA Core 7680 CUDA Core ครับ ก็ประมาณนี้แหละ คือทุกอย่างเล่นได้หมดแล้วนั่นเองนะครับ มีความสุขมากๆครับผมนะครับ ยังไงก็ขอบคุณทุกคนด้วยฮะ แล้วก็มีความสุขในวันหยุดด้วย แล้วก็ฝากกดไลค์ ฝากกดแชร์ iHAVE ด้วยแล้วกัน แล้วก็ฝากกดติดตาม iHAVECPU ด้วย แล้วก็ฝากเครื่องนี้ไปด้วย 47490 ครับ จาก iHAVECPU นั่นเองนะครับ 47490 ครับ ราคารับเองทั้ง 4 สาขาตรงนี้นะครับ แล้วเจอกันใหม่ครั้งหน้า วันนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ